สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็ มาพบกับ บรรยากาศนะครับ ค่ำๆนะครับ ก็มีนะครับ อี คิว นะฮะ ตัวนี้ลดราคานะครับ เจ้าของเขา ฝากนะครับ ตัวนี้ใช้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ตัวเครื่องยาวนะครับ ข้างหลังมาดูข้างหลังครับ อืม ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ สองพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับ สองพันสามร้อย บาทรวมส่งใช้ได้ปกติไม่มีข้อแคกนะครับ สไลด์ สไลด์ไม่มีข้อแคกครับ สไลด์ใช้ได้ปกติครับตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็จะเป็นแอม Modify นะครับ พันวัตต์นะครับ เอ็ม ซี วี แซด นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย บาทรวมส่งครับ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ รวมส่ง เอาไปดัน สิบห้า ครั้งละสอง ครั้งละสามได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ แรงพอสมควรนะครับ หม้อแปลงใหญ่นะนะครับ หม้อแปลงใหญ่นะครับ หนานะฮะ หนานะ นะครับ อ่า ไม่เน้น ที อาร์ นะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ไฟหม้อแปลงผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าคาปามันแปดสิบ คาปามันแปดสิบโวลต์นะครับ หมื่นไมโครนะครับ มีพัดลมหน้า มีพัดลมหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าพัน สามร้อย บาทรวมส่งนะครับ แล้วก็หน้ามิกตัวนี้นะครับ เจ็ด อ่า ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่น เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะครับ เป็นรุ่นใหม่ เป็นหน้ามิกรุ่นใหม่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ เป็น MOSFET จานบินนะครับ อ่า MOSFET จานบินอยู่ที่ อ่า หกคู่นะครับ หกคู่นะครับ แรงนะครับ ตัวนี้เอาเป็นดันเบสสี่ใบได้สบายนะครับ สำหรับสายที่ชอบหน้ามิกหรือเอาไปใช้ในงานประชาสัมพันธ์ได้นะครับ เป็นคลาส เอ บี นะตัวนี้นะ เอ้ยลืมบอกไปตัวนี้เป็นคลาส เอ บี นะ ไม่ใช่คลาส H นะครับ ตัวนี้เป็นคลาส เอ บี นะครับ เป็นแอมคลาส เอ บี นะครับ ไม่ใช่คลาส H นะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ปกตินะครับ เป็นคลาส เอ บี นะครับ ตัวนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันตัวหน้ามิกนะครับ สภาพสวยๆนะครับ แล้วก็มีนะครับ Army เหมือนเดิม นะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ สิบแปด ข้างละสามนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า พันสามร้อยห้าวัตต์ ห้าร้อยวัตต์ต่อข้าง ตัวนี้ขับ สิบแปด ข้างละสอง ข้างละสาม อิ่มๆนะครับ เป็นแอมบิดนะครับ ขับได้เฉพาะเบสนะครับ เพราะว่าวงจรขับมาได้เฉพาะเบสนะครับ อ่า แอมตัวบนนะครับ พันวัตต์นะครับ เป็นคลาส เอ บี นะครับ อ่า ใครที่ชอบแนวคลาสสิก แนวสะสมหน่อย แท่นสวยนะ หูยกสวยนะครับ เหมือนแอมสมัยเก่านะครับ อ่า ตัวนี้อยู่ที่พันวัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ อ่า เป็น power MOSFET นะครับ เฟส เจ สี่สิบเก้า เป็น เป็นเฟสเหล็กหนานะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ข้างละสามคู่นะครับ แต่ว่า J เจ สี่สิบเก้า นะ เป็นหม้อแปลงแยก เดี๋ยวผมจะรีวิวอยู่ ยังไม่มีเวลารีวิวสักทีนะครับ ตัวนี้อยู่ที่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ อ่า หกพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับ สำหรับเซียนนะครับ ที่ชอบสะสมแอมนอกนะครับ ตัวนี้เป็น Make in Australia นะครับ เป็น Made Make in Australia นะครับ เป็นผลิตในประเทศออสเตรเลียนะครับ อ่านะครับ กล่องก็จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะฮะ เป็นอลูมิเนียมนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอยู่ไม่มีเวลารีวิวสำหรับสายนักสะสมนะครับ ที่ชอบ MOSFET ที่ชอบอ่าแท่นสวยๆ หูจับสวยๆ คลาสสิกแบบนี้นะครับ เสียงดีครับ ตัวนี้ดัน สิบห้า ข้างละสามได้สบายนะฮะ เพราะว่าเป็นหม้อแปลงโทรอยนะฮะ แยกซ้ายขวาอิสระ ชุดจ่ายไฟซ้ายขวาอิสระนะครับ ตัวนี้นะครับ อืม สิบห้า ครั้งละสามได้สบายนะครับ หรือว่าคนที่อยากเอาไปใช้ในห้องประชุมในอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ใช้ดีนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ สินค้าก็อ่ามีเข้ามาก็ปล่อยไปนะครับ วันนี้ก็ไปส่งของให้ลูกค้าประมาณห้าท่านนะครับ ก็มี power amp นะครับ ไฟเฉียงมีนั่นนู่นนี่เยอะอยู่นะฮะ ก็สำหรับใครที่ไม่กล้าโอนก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ อืม ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ดอกก็ อ่า ยังไม่ขายนะครับ ดอก <laughs> ดอกยังไม่ขายนะฮะ อันนี้นี่ดูทะเบียนรถผมไว้เลยนะฮะ ก็ตู้มอนิเตอร์ก็ตู้ อาร์ ซี เอฟ สิบห้า นิ้วก็เหลือเหมือนเดิมนะฮะ ใครอยากได้ก็ อ่า ตู้ สิบห้า นิ้ว อาร์ ซี เอฟ ก็มีนะครับ แล้วก็มีสินค้าอันนึงเพิ่มมา เป็นตู้ อ่า เบสนะฮะ ตู้เบส สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นไม้ ไม่ใช่ไม้อัดแท้นะ เป็นไม้ ไอ บี เอฟ เอ็ม บี เอฟ อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ สวย เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่นี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งนะ สภาพใหม่มากนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เออ ไม่ใช่รวมส่งสิ สี่พันห้าร้อย บาทรับเอง <laughs> นะครับ อ่า สวยนะ เสียงดีมากนะครับ สิบห้า เป็นตู้ สิบห้า นิ้ว สูตร สูตรไม่ใช่ บี วี ก็เป็นเทอร์โบนะฮะ สูตร ถ้าสูตร ผมจำไม่ได้เพราะดอกมันใส่ด้านหลัง ไม่เป็น บี วี ก็เทอร์โบ ผมไม่ได้แกะตะแกรงออกดูนะครับ ไม้ดีนะครับ ไม้ใหม่นะครับ สวย ตัวนี้สวยนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทไม่รวมส่ง ถ้าจังหวัดใกล้เคียงคุยกันค่าขนส่งได้ อย่างอุดร อย่างอะไรที่ติดกาฬสินธุ์นะครับ ติดติดจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ก็ อ่า คุยค่าส่งกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ดอกเป็นของ อ่า อินซีอะไรสักอย่างนี่แหละ แปดร้อย วัตต์ โครงหล่อนะ เป็นดอกโครงหล่อนะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นดอกโครงหล่อ เดี๋ยวผมจะรีวิวครั้งหนึ่งนะฮะ ใครสนใจอะไรก็โทรมาแล้วกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า สำหรับท่านไหนที่ไม่กล้าโอนก็ อ่า ไม่ได้รับของไปนะครับ เพราะว่าไม่มีปลายทางนะครับ อืม นะครับ ไม่มีปลายทางนะครับ อืม ถ้าส่ง อ่า นิดๆหน่อยๆมันก็ค่าส่งมันบวกเพิ่มนะครับ ส่งปลายทางนะ ก็ตู้ก็ อ่ะ สวยๆนะ